รายงานผลการดำเนินงานของนายเมธี ณนภัทรเมธี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม นายเมธี ณนภัทรเมธี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมเวลา สิบเอ็ด ปี สอง เดือน คติพจน์ในการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องเก่ง ดี มีความสุข ชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ มีหลักการบริหารด้วยระบบที่มีคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ดำเนินการโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการโคกศิลาโมเดล ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา ได้พัฒนาสภาพแวดล้อม และจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ปลอดภัย มีการติดต่อประสานงานขอความร่วมมือจากชุมชนมาช่วยพัฒนาโรงเรียน ติดตั้งประตูใหม่ ด้านหน้าและด้านหลังของโรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มกัลยาณมิตรอุ่นไอรัก ตรวจ เอ ที เค ให้กับคณะครู บุคลากร และนักเรียนทุกคน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ณ โรงพยาบาลปักธงชัย ประสานงานขอชุดตรวจ เอ ที เค สองร้อย ชุด จากบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมวันลอยกระทง กิจกรรมเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ทัศนศึกษาการเลี้ยงไก่ดำและกระต่ายเนื้อภูพาน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โครงการส่งเสริมคุณลักษณะทางวิชาชีพพละศึกษา โดยสาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา กิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือสำรอง และกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสามัญและสามัญรุ่นใหญ่ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา และศูนย์สาธิตทฤษฎีใหม่ อำเภอปักธงชัย ด้วยความมุ่งมั่นในการบริหารงานอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ทำให้เกิดผลงานที่เป็นที่ยอมรับดังนี้ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ โรงเรียนดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับอำเภอ เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูปักธงชัย และผ่านการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน นายเมธี ณนภัทรเมธี ได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา และรางวัลเหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรญาณมุนี เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูปักธงชัย นางสาวพยอมบอลขุนทศ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนคอมพิวเตอร์ดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับอำเภอ เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูปักธงชัย นางสาวพรชนกหมายมี ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับอำเภอ เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูปักธงชัย นางสาวสุภัคชยาสุนสอน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนภาษาไทยดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรญาณมุนี นางสาวอัญเชิญขวัญนินผาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนภาษาอังกฤษดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรญาณมุนี นักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับประถมศึกษา และนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับมัธยมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ประเภททีม ห้า คน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิธีการบริหารที่เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ จากตำรา สื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของ นายเมธี ณ นภัทรเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ขอขอบคุณครับ